สวัสดีครับผมคุณผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผม Wine หนึ่งหนึ่งสามเหมือนเดิมนะครับนะคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับ map Blox Fruits กันอย่างเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอก เจ็ด วิธีในการหาผลปีศาจใน bloxfruits นะครับทุกคนคุณผู้ชมเห็นผลปีศาจที่ผมมีไหมครับบอกเลยว่าค่อนข้างเยอะนะครับทุกคนนะในการหาผลปีศาจของผมผมก็ใช้ เจ็ด วิธีที่ผมจะบอกคุณผู้ชมต่อไปนี้นะครับทุกคนบอกเลยว่าเป็นวิธีที่แจ่มแมวและดีโคตรๆนะครับเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะรู้แล้ว แต่ก็ยังมีผู้เล่นใหม่หลายๆคนที่อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าการหาผลปีศาจใน bloxfruits ต้องทำยังไงบ้างนะครับทุกคนนะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการหาผลปีศาจใน bloxfruits นะครับทุกคนนะร้าน Nemo Shop ร้านขาย ไอ ดี ไก่ตันสุดเทพมีตั้งแต่ราคา สามสิบเก้า บาท จนไปถึง ไอ ดี ไก่ตันผลตื่นโมจิ mastery ครบพร้อม พี วี พี ราคา แปดสิบเก้า บาท ตอนนี้ทางร้าน Nemo Shop มี ไอ ดี ไก่ตันเผ่า วี สี่ ครบทุกเผ่าให้เลือกซื้อได้เลยนะครับ และทางร้านยังมี ไอ ดี ไก่ตันเผ่า วี สี่ ขั้น สิบ โคตรตึงให้เลือกซื้อเลือกสุ่มได้เลยนะครับทุกคน ถ้าใครต้องการทำเผ่า วี สี่ ทางร้าน Nemo Shop มีบริการช่วยทำเผ่า วี สี่ ด้วยนะครับทุกคน ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับผมคุณผู้ชมครับเรามาดูวิธีแรกนะคุณผู้ชมวิธีแรกในการหาผลปีศาจใน bloxfruits วิธีนั้นก็คือการสุ่มผลปีศาจนะครับทุกคนตั้งแต่โลก หนึ่ง สอง สาม ก็จะมีที่สุ่มผลปีศาจให้เราได้สุ่มนะครับมันก็จะเป็นในหัวขาวๆชุดดำๆหรือว่าที่เรารู้จักกันว่าแอดมินนะครับทุกคนนะเออไอ้นี่เป็นร่างจำลองของแอดมินนะครับเราก็เดินมาสุ่มได้เลยนะครับทุกคนนะยิ่งเราเลเวลเยอะเราก็จะยิ่งใช้ตังค์เยอะนะครับทุกคนนะนี่เลเวลตันที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ผมก็จะใช้ตังค์อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น นะครับหรือเราตีเป็นตัวเลขกลมๆที่ สี่แสน ก็ได้นะครับทุกคนเราก็สุ่มเลยนะครับทุกคนนี่ครับ คือการสุ่มผลปีศาจมันจะไม่ตายตัวนะครับมันจะสุ่มให้ว่าเราจะได้ผลอะไรนะครับทุกคนนะคุณผู้ชมครับส่วนโลกสองมันจะอยู่ที่เกาะเริ่มต้นนะครับทุกคนนะและที่สุ่มผลปีศาจจะอยู่ที่คาเฟ่นะครับทุกคน นี่แหละครับคาเฟ่ก็จะมี ตรงนี้เลยนะครับทุกคนนี่ครับ ก็จะเป็นไอแอดมินตัวดีตัวเดิมนะครับทุกคนเราก็สามารถสุ่มได้เลยนะครับทุกคนคุณผู้ชมครับในส่วนของโลกสามเราจะมาสุ่มที่แมนชั่นนะครับทุกคนที่สุ่มผลปีศาจจะอยู่ที่แมนชั่นเกาะเต่านะครับทุกคนคือมันจะอยู่ข้างในบ้านหลังนี้เลยนะครับ
Okay.
นี่ครับเราก็สามารถมาสุ่มได้เลยนะครับทุกคน
Okay.
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีที่สองเลยนะคุณผู้ชมในส่วนของวิธีที่สองนี้จะเป็นการซื้อผลปีศาจจากร้านค้านะครับทุกคนนี่แหละครับจะมี เอ็น พี ซี ที่ขายผลปีศาจให้เรานะครับทุกคนเราจะสามารถซื้อแบบใช้ Robux แล้วก็ใช้เงินเบรีซื้อก็ได้นะครับทุกคนนะถ้าหากเราใช้ Robux ซื้อเราจะได้เป็นผลถาวรนะครับทุกคนแต่ถ้าหากเราใช้เงินเบรีซื้อผลปีศาจจะเข้าตัวเราแทนนะครับทุกคนเดี๋ยวซื้อให้ดูนะครับ ด้วยเงินเบรีปุ๊บนี่เห็นไหมครับทุกคนก็คือมันจะขึ้นสีเขียวเราจะสามารถซื้อได้นะครับทุกคนนะการที่เราใช้เงินเขียวซื้อมันจะไม่ได้ผลปีศาจถาวรนะครับทุกคนถ้าหากเราไปใช้ผลปีศาจชนิดอื่นก็คือผลปีศาจที่เราเคยซื้อมันก็จะหายไปนะครับทุกคน นี่ครับปุ๊บเนี่ย ถ้าเรากลับมาอีกที เราก็ต้องใช้เงินเบรีซื้อใหม่นะครับ แต่ถ้าเราซื้อด้วย Robux มันจะอยู่กับเราถาวร เราสามารถเรียกใช้ได้ตลอดเวลานะครับทุกคน นี่ก็คือวิธีที่สองนะครับทุกคนคุณผู้ชมครับสำหรับวิธีที่สามนั่นก็คือการล่าเรือผีนะครับทุกคนให้เรามาที่พ่อค้าขายเรือเลยนะครับทุกคนนะผมแนะนำให้เป็นเรือที่แบบมีเลือดเยอะๆนะครับทุกคนนี่ครับคือเรือพวกลำใหญ่ๆอย่างนี้นะครับทุกคนนะเลือดเรามันจะเยอะนะครับเพราะว่าไอ้พวกเรือผีสิงเนี่ยมันจะตีเรือเราค่อนข้างแรงนะครับทุกคนเราก็ขับไปเรื่อยๆอย่างนี้แล้วทุกคนนะขับไปแล้วก็กดยิงอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับการที่เราไปล่าเรือผีสิงมันจะเจออยู่สองอย่างนะครับทุกคนถ้าหากเราไม่เจอเจ้าทะเลเราก็เจอเรือผีสิงนะครับทุกคนในส่วนของเรือผีสิงโอกาส
Okay. Okay.
drop ผลปีศาจจะแบบไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับแต่ก็ drop ผลดีหรือว่าผลหลักล้านนี่ก็ออกเรื่อยอยู่นะครับทุกคนนะต่อมาเรามาดูวิธีที่สี่เลยครับผู้ชมในส่วนของวิธีที่สี่นั่นก็คือการล่าโจรสลัดนะครับทุกคนคือโจรสลัดจะเกิดทุกหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีนะครับทุกคนนี่ครับเราก็รอตรงนี้เลยครับทุกคนโจรสลัดของโลกสามมันจะเกิดอยู่ที่เกาะกลางนะครับทุกคนนะเป็นเกาะที่มีปราสาทแหลมใหญ่ตรงนี้เลยนะทุกคนนะหรือว่าเกาะที่มีห้องของแอดมินนี่แหละครับทุกคนถ้าหากเรา on เซิร์ฟครบหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีโจรสลัดจะเกิดหนึ่งครั้งนะครับทุกคนคุณผู้ชมครับสำหรับวิธีที่ห้านั่นก็คือการตีโรงงานนะครับทุกคนถ้าถามว่าโรงงานอยู่ที่ไหนหรอพี่บางคนอาจเล่นใหม่จะไม่รู้ไง โรงงานก็จะอยู่ที่เกาะเริ่มต้นของโลกสองนะครับทุกคนจะอยู่ที่หน้าคาเฟ่นะครับนั่นก็คือคาเฟ่ของเรานะครับเราเดินบนขวามานิดนึงเราก็จะเจอนี่ครับไอโรงงานที่เป็นโดมแก้วอย่างนี้นะครับทุกคนนะสำหรับผู้เล่นใหม่เขาอาจจะยังไม่รู้นะครับทุกคนบางคนก็อาจจะสงสัยว่าพี่โรงงานมันจะเปิดให้เราตีตอนไหนในส่วนของโรงงานมันจะเปิดทุกๆหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนะครับทุกคนนะคือมันจะต่างจากโจรสลัดนะครับโจรสลัดจะเกิดที่หนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีแต่ว่าโรงงานจะเกิดที่หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนะครับทุกคนถ้าเรา on เซิร์ฟมันก็ตีตีเสร็จแล้วก็ on เซิร์ฟไปเรื่อยมันก็จะมาเรื่อยๆนะทุกคนนะสำหรับผลปีศาจก็จะแบบสุ่มให้นะครับทุกคนนะเรามาในส่วนของวิธีที่หกเลยคุณผู้ชมในส่วนของวิธีที่หกนั้นก็คือการซื้อ game pass การแจ้งเตือนผลปีศาจนะครับทุกคนสำหรับการแจ้งเตือนผลปีศาจนี้ผลปีศาจเราจะเกิดทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับถ้าหากเราอยู่ในเซิร์ฟ V หรือว่าเซิร์ฟส่วนตัวอย่างเงี้ยเราจะเก็บได้แค่สองครั้งนะครับทุกคนถ้าหากเราอยู่ในเซิร์ฟรวมเราจะเก็บได้ไม่จำกัดเลยนะครับทุกคนนะเพราะว่าไอ้ผลปีศาจอ่ะมันจะเกิดทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับทุกคนนี่ก็คือวิธีที่หกนะครับทุกคนแต่ค่อนข้างใช้
Okay.
Robux เยอะเลยนะครับทุกคนนะเรามาวิธีที่เจ็ดเลยนะทุกคนนั่นก็คือการ trade ผลปีศาจนะครับทุกคนการ trade ผลปีศาจจะ trade ได้แค่โลกสองแล้วก็โลกสามนะครับทุกคนโลกสองก็จะอยู่ที่คาเฟ่นะครับนี่ครับเราก็จะมานั่งเก้าอี้ตรงนี้แล้วก็ให้เพื่อนนั่งตรงนี้มันก็จะขึ้นหน้าจอให้เราใส่ผลปีศาจให้เท่าเทียมกันนะครับทุกคนแล้วเราก็กด trade เลยนะครับผมถ้าเป็นโลกสามก็จะอยู่ที่แมนชั่นนะครับทุกคนโต๊ะที่แมนชั่นจะเยอะกว่านะแต่ว่าที่โลกสองจะมีแค่สองคู่นะครับทุกคนคุณผู้ชมครับและมีอีกวิธีหนึ่งวิธีที่แปดนะคุณผู้ชมผมแถมให้นะครับนั่นก็คือวิธีการ พีดฟูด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  <laughs> เชื่อว่าเด็กๆและน้องๆหนูๆเนี่ยชอบทำกันนะครับทุกคนในส่วนของวิธีที่แปดนะครับพีทฟูดพีทฟูดขอผลหน่อยขอผลหน่อย <laughs> คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือ เจ็ด วิธีการหาผลปีศาจของ bloxfruits นะครับทุกคนผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อน้องๆและก็ผู้เล่นใหม่นะครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายครับผมพีทฟูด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 